ดอกคูนบานเหลืองเต็มต้นเฮ็ดให้หลูตนเจ้าของแท้ว่า กุ้มใจอยู่อย่างเบว่าห้าปีแล้วแห้งแห่วใจ ย้อนผู้สาวปะไปเข้าพาขวนกับผู้บ่าวคนใหม่ เอ่อเอ๊ย น้องหล้าเอ๊ยมาเฮ็ดให้โตอ้ายอื๊อนี่ฮ่ำฮอน นี่ฮ่ำฮอน น่อ คึดฮอดฮอยความหลังน่อ.